สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ทอแสง เฮอริเทจ รีสอร์ท โขงเจียมนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศภายในโรงแรมนี้นะครับ ว่าจะน่าพักน่าอยู่แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ บาย พาไปดูสระว่ายน้ำหน่อยครับ ไป โอเค ตรงนี้เป็นโซนสระว่ายน้ำนะครับ สวยมาก เดี๋ยวเด็กๆมาเล่นกันที่นี่นะครับ
ใครเดินตามมานะ ตู นี่ไง
มาโชว์พุงทำไมตรงนี้
นี่ไง
บรรยากาศดีมากๆ ติดริมแม่น้ำโขงนะครับ ฝั่งตรงข้ามโรงแรม ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นเลย ฝั่งนู้น ก็จะเป็นประเทศลาวนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น วิลล่านะครับ เราเคยมาพักแล้วตรงนี้ แต่ไม่ได้ถ่ายนะครับตอนนั้น สวยมาก บรรยากาศ โรงแรม ทอแสง เฮอริเทจ รีสอร์ท โขงเจียมนะครับ ชื่อเต็มๆนะครับ สวยมาก บรรยากาศจะประมาณนี้นะครับ ชมจุดชมแม่น้ำสองสีนะครับ แม่น้ำสองสีนะครับจะเป็น สองแม่น้ำ มาบรรจบกันนะครับ เป็นแม่น้ำมูล กับแม่น้ำโขงนะครับไหลมาบรรจบกันนะครับ ก็จะเป็นแม่น้ำสองสีนะครับ คือสีของแม่น้ำโขงก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง สีแม่น้ำมูลก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ ที่นี่เขาเลยเรียก แม่น้ำสองสีนะครับ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่จะดูได้แต่มองไม่ค่อยชัดนะครับ จุดที่จะเห็นชัดๆเลยนะครับคือตรงวัดตรงนู้นนะครับที่เราซูมเข้าไป ตรงนี้นะครับถ้าไปยืนจุดนี้ก็จะเห็น ได้ชัดเจนนะครับ แม่น้ำสองสีนะครับ โอเค ฝั่งนี้จะเป็นมุมถ่ายรูปนะครับให้กับบรรดานักท่องเที่ยวที่จะเข้ามา พักที่นี่นะครับ ห้องพักที่นี่ก็จะมีสามรูปแบบนะครับจะมีเป็น ห้องที่ถูกสุดนะครับก็จะอยู่บน เป็นตึกแล้วก็จะเป็นวิลล่านะครับเหมือนหลังนี้นะครับ ก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็จะเป็นพูลวิลล่านะครับเป็นห้องที่มีสระว่ายน้ำด้วย ก็จะแพงที่สุดเลยนะครับเริ่มต้นที่หลักหมื่นนะครับ เดี๋ยวเดินมาฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น โซนตึกที่เราจะพักนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตึกสามชั้นนะครับ สวยมาก เราได้ห้องแล้วนะครับ เป็นห้องหนึ่งหนึ่งศูนย์สองนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชม ภายในห้องพักนะครับว่า จะ สวยน่าพักน่าอยู่แค่ไหนนะครับ อยู่ชั้นหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้เข้ามาในห้องแล้วนะครับ โอ้โห โอเคเดี๋ยวเรามาสำรวจห้องก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคเราเริ่มจากห้องน้ำเลยดีกว่านะครับ นะครับห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะครับ มีอ่าง มีชักโครกนะครับโอ้มีสายฉีดตูดด้วยชอบชอบชอบ บางโรงแรมจะไม่มีนะครับ แล้วก็ มี shower โอ้แคบมาก โอเคห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้อะไรเอ่ยอ๋อตู้เย็น มีเครื่องดื่มไหมอ๋อมีผลไม้ให้ด้วย เดี๋ยวชมกันยาวๆนะครับคลิปนี้ อ๋อตรงนี้เป็นชั้น วางแก้วนะครับ ห้องนี้ก็จะมีทีวีให้หนึ่งเครื่องนะครับ แล้วก็น้ำสามขวดนะครับตรงนี้ มีเตียงนอนให้สองเตียงนะครับแล้วก็เตียงเสริมอีกเตียงหนึ่งนะครับตรงนี้เตียงเสริมเพื่อให้เด็กๆได้นอนกันนะครับ การตกแต่งก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมวิวด้านนอกดีกว่า จะได้วิวไหน โอ้มีผึ้งด้วยเห็นผึ้งไหม <laughs> มีผึ้งด้วย เปิด อ่ะผึ้งออกไป ไปไป อันนี้วิวด้านนอกนะครับ ก็จะเจอแม่น้ำโขงเลยนะครับ วิวด้านนอก ตรงนี้ก็เป็นรับประทานข้าวเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่รับประทานข้าวนะครับ โอ้ต้น กามปูใหญ่มาก โอเค ครับ ภายในห้องก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวบอกราคาห้องนี้ก่อนนะครับก็ เริ่มต้นอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับห้องนี้ แอร์เย็นเจี๊ยบเลย ห้องดูใหม่นะครับที่นี่ โรงแรมเปิดมานานแล้วนะครับแต่ห้องดูใหม่มาก โอเค
สี่สามสองหนึ่ง
ลึกไหมครับ
กระโดดแข่งกันลงนู่นไหม เดี๋ยวก่อน เจ๊ต้องหนูหนูไม่ไหว ใครทำหนูเมื่อกี้ ป้าหมอสามถ้วย
โอ้แข่งกัน
กินก๋วยเตี๋ยวต้องเอาชามถ้วย
กินกินหมดสามถ้วย
บอย แล้วย่าล่ะไม่ชวนไปกินย่าล่ะย่าล่ะ
ไม่ไปเองไง
ไม่ชวนไง
ไม่ไปเอง
ก็เต็มไม่
พูดดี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 ทำไมทำไมกินเยอะทำไมกินเยอะ
ชวนไง อืม
ไม่กินเยอะเรียนเหนื่อย
เรียนเหนื่อย
เรียนเหนื่อยกิน
กินเรื่องโดดได้อีเมล
เอาน้องโดดไปด้วยเลย หน้าน้อง สมมติเราเปิดร้านสมมติ ทำไมหน้าใหญ่จังน้องบอก
พี่น้องกลัว
สมมติสมมติจะเปิดร้านอ่ำสระผมให้เด็ก ไหนให้น้องอยู่นิ่งๆจะ เกาะลูกบอลมา เร็วเร็วเร็วมึง ลอยเฉย น้องกินน้ำไม่ได้
เอาอยู่ดีๆก็ลอย อยู่ดีๆลอย
อันนี้คืออะไรครับ
ไข่ ทำมาจาก อันนี้คือไข่ อันนี้คือไข่นกกระทาเสียบไม้
ตัวไปไกลจังวะ
ครับ ไข่ดาวหรือเปล่า
ใช่ แต่มองแกก็ทำเหมือนไข่ดาว
อืม
เกณฑ์มันเป็นไข่นกกระทา
อ๋อ ครับ อืม
เออ จิมเปิดร่างไข่ดาว จิม เออจิมเปิดร่างไข่ดาว
แม่กินน้ำหน่อย
จิมเปิดร่างไข่ดาว
ติมเปิดร้านไข่ดาว
แก แกแกกิมเอาไข่นกกระทามาทำเป็นไข่ดาว
ฮะ
กิมเอาไข่นกกระทามาทำมาใส่เกาแล้วก็ทำเป็นไข่ดาว
ไข่นกกระทา
ใช่เอามาเสียบไม้มันก็ได้เหมือนไข่ดาว
อืม ไม่ใช่นก ไข่นกกระคา <chuckles> ไข่นกกระทา
ขายไข่เจียว
อ๋อ
บ๊ายบาย
หลังจากที่เด็กๆเล่นน้ำเสร็จแล้วนะครับก็ได้เวลาที่จะมารับประทานอาหารเย็นแล้วนะครับ ห้องที่จองไว้นะครับสำหรับ ห้าสิบท่านนะครับแต่ไม่น่าถึงนะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศนะครับแล้วก็มีอาหารอะไรน่ากินบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของคุณอาวิทูลนามบุตรนะครับ ในฐานะ ตัวแทนครอบครัว คุณพ่ออุทัยคุณแม่ระเบียบ และลูกๆหลานๆทุกคนนะครับรวมทั้งคณะญาติพี่น้อง ก็ขอให้อาทูล สุขภาพแข็งแรงสมหวังทุกสิ่งทุกอย่าง มีความสุขความเจริญ สมปรารถนาอย่างที่คิดหวังตั้งใจไว้ และขอให้มีความสุข กับครอบครัวกับญาติพี่น้อง และก็ทำหน้าที่เสียสละเวลา ไปเลี้ยงหลานนะครับเพิ่มความสุขให้กับตัวเองนะครับมีความสุขตลอดปีและตลอดไปครับขอบคุณครับ
นอนรวมกันตั้งแต่เขาไปก่อน คนทรงนี้ ทรงยังแบและยังบอยเธอไม่อิ่มแต่ผู้ชายแบดบอยสมยังแบและยังบอยเธอไม่ต้องสุดต้องต้องกดสมนมแบ บอย แบ บอยสมยังแบและยังบอยเธอไม่ต้องสุดต้องสุด ไม่อยากให้ผมมีแฟนไม่ได้อยากให้ผมมีใคร คนดีผมคนเดียวผมไม่ ที่ตกทาง ของคน เธอจะได้ไหม ไม่อยากให้ผมมีแฟนไม่ได้อยากให้ผมมีใคร คนนี้นั้นไม่ใช่ดีมีแต่ผมที่ว่าใช่นะ ไม่อยากให้ผมมีแฟนไม่ได้อยากให้ผมมีใคร คนดีที่ว่าใช่ เธอมา
เออ เออ เอาละเออ เออ เออโอ้เก่งมาก
แถมมีเสน่ห์เป็นตองเจ้าของเดิมเคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ให้กัน ใจมันจ้ากินใจมองใดแล้วก็ผัวพัน ตึงไปก็ข้างแหลกลานหาไปหาปันผัวพันลายเองแม่ห้างมหาเสน่ห์กว่าสาวนักเรียนมอแม่ห้างเก่าจากว่าสาวนักเรียนมอ โอ้นออายเขาจอจังสาวแม่ห้างคนตามเรียนเอ่ยเคยมีแฟนตัดตามมันธรรมดาละเกินแล้วนางนั่นเอ่ยเคยแฟนเคยปอนก็บอกว่าก็เป็นตาทาตาทายตามใจไว้ก็บ่ฟังได้น้องเอ่ยอายมันเสยแม่ห้างคนไทย ใจเพื่อนเมืองไลได้พูดได้คุย เว้าสุย ชมพูกับเลยน้องเนื้อเย็น
เล่นตอนไหน
เธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคลื่นเพลงบรรเลงลงไป ปลุกฉันขึ้นมาใหม่ หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่าเหมือนใจเต้นดังอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในโลกทุกเงา จากนี้ แค่มีเรา ทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ
โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ ข้างหลังก็ยังสนุกกันอยู่นะครับ โอเคครับ สรุปคลิปนี้ ห้องพักนะครับ ที่เราพักเมื่อคืนนะครับ ราคาอยู่ที่ สามพัน บาทต่อคืนนะครับ เป็นห้องที่อยู่บนตึกนะครับ แล้วก็ห้องที่เป็นวิลล่านะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ พัน บาทนะครับ แล้วก็จะมีอีก แบบหนึ่งคือพูลวิลล่านะครับ บ้านเป็นหลัง แล้วก็จะมี สระว่ายน้ำด้วยนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ งานจัดเลี้ยงเมื่อคืนนะครับ มันมีห้องจัดเลี้ยงด้วย ห้องจัดเลี้ยงก็ ราคา หกพัน บาทนะครับ ที่นี่ วิวสวยครับ ติดริมแม่น้ำโขงนะครับ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นสปป.ลาวนะครับ อากาศดี สะอาดนะครับ ที่นี่โล่งมากเมื่อคืนฝนตกหนักนะครับ แล้วก็เช้านี้ก็แดดออกแล้ว โอเค คลิปนี้เป็นยังไงครับ พามาเที่ยวโขงเจียมนะครับ อยู่ที่โรงแรม ทอแสง เฮอริเทจ รีสอร์ท โขงเจียมนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ใครอยากมาเที่ยวก็เข้าไปจองได้ที่ เว็บโรงแรมเลยนะครับ หรือโทรเข้ามาก่อนก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็ กดติดตามนะครับ ฝากด้วย กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย
กลัวทำไมเรื่องแค่นี้